อืม เพิ่มเติมจอมพลป.ก็คือว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องจอมพลป.ต่อ แต่จะเป็นอีกมุมมองแล้วก็จากการเรียบเรียงที่เบ็ดเสร็จกว่าเดิม ก็คือว่าจอมพลป.พิบูลสงครามมีบทบาททางการเมือง สำคัญทั้งสองสมัยก็คือ ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของไทย แล้วก็การอภิวัตสยามสังคมไทยตามแนวคิดของจอมพลป.ก็คือว่าใช้นโยบายชาตินิยม เข้ามาประสานร่วมมือจากประชาชน อาทิส่งเสริมกองทัพ ส่งเสริม ความเป็นชนชาติไทย เน้นนโยบายเศรษฐกิจแบบไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ประกาศรัฐนิยมเพื่อปฏิวัติ ถือว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของไทย จอมพลป.พิบูลสงครามได้สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เมืองลพบุรี หลายประการเช่น การวางผังเมืองลพบุรีตามแบบยุโรป ปัจจุบันผังเมืองวงเวียนยังคงมีอยู่ในเมืองลพบุรีแห่งเดียวเท่านั้น การสร้างเมืองลพบุรีให้เป็นเมืองทหาร สร้างนิคมสร้างตัวเอง เป็นต้น ประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีจึงได้การยอมรับว่าจอมพลป.นั้นเป็นวีรบุรุษของชาวลพบุรี ในช่วงสมัย สองสี่แปดห้า หลังการปฏิรูปปกครองประเทศ จอมพลป.ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึงได้มีการสถาปนากรมสาธารณสุขเป็นกระทรวงสาธารณสุขขึ้น พร้อมทั้งมีการรวบกิจการแพทย์และสาธารณสุขที่กระจัดกระจายหลายหน่วยงาน เช่น กรมสาธารณสุข กรมประชาสงเคราะห์ กองสุขาภิบาล โรงเรียนกรมพละศึกษา การศึกษา สาธารณสุขและการแพทย์ของเทศบาล แผนกอนามัยและสุขาภิบาลของกรมราชทัณฑ์ กองเภสัชกรรมและโรงงานเภสัชกรรมไทยของกรมวิทยาศาสตร์ กระทรวงเศรษฐกิจและกิจการจุฬาลงกรณ์วิทยาลัย ที่เกี่ยวกับแพทย์เหล่านี้ให้มารวมกัน ภายใต้การควบคุมของหน่วยงานเดียว อือฮึ แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หกสิบ ปีกำเนิดโรงพยาบาลเด็กแห่งแรกของไทย ก็คือว่า เอ่อ ย้อนไปเมื่อ หกสิบ กว่าปีที่แล้ว ก่อนที่จะมาเป็นสถาบันสุขภาพแห่งชาติ มหาราชินีนี้ เดิมเป็นแผนกเด็กในโรงพยาบาลหญิง โรงพยาบาลราชวิถี ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีในปัจจุบันเนี่ยฮะ เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลหญิง อ่ะฮะ แล้วก็ซึ่งขณะนั้นเนี่ยมีเตียงรับผู้ป่วยเพียง ยี่สิบห้า เตียง และมีและในปีพ.ศ. สองสี่เก้าหก รัฐบาลได้อนุมัติเงินงบประมาณ <coughs> ขออภัย ในการก่อสร้างอาคารแผนกเด็ก และสามารถขยายงานในการดูแลผู้ป่วยเด็กหลายสาขา รับผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เตียง แล้วก็ให้ชื่อว่าโรงพยาบาลเด็ก ในการบังคับบัญชายังขึ้นตรงกับโรงพยาบาลหญิง จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นได้ทำพิธีเปิดอาคารโรงพยาบาลเด็กเมื่อปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็อันหนึ่งอีกเรื่องนึงก็คือชีวิตและบทบาททางการเมืองอันนี้จะเริ่มมันแล้วฮะ จอมพลป.พิบูลสงครามได้ชื่อจริงว่าแปลกก็คือ เราก็รู้ฮะเกิดสิบสี่กรกฎาคมสองสี่สี่ศูนย์อะไรเงี้ยสรุปให้เลยก็คือว่า อ่า ยังไงดีอะต้องบอกว่าไงดีวะ จอมพลป.พิบูลสงครามชื่อว่าแปลกดำรงตำแหน่งสำคัญก็เลยได้ชื่อป.ให้คล้องจองกับบุคคลทางต่างประเทศแถบตะวันตกฮะที่ฝรั่งเศสชอบใช้อะไรจอร์ดอะไรเจ ทีอะไรประมาณทีแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลหรืออะไรลงท้ายด้วยหลังเนี่ยจอมพลป.เลยเอามาเป็นแบบอย่างซึ่งเป็นคนแรกของไทยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเป็นหนึ่งในคณะทหารที่ร่วมก่อการเปลี่ยนแปลงของสี่เจ็ดห้านี่เรารู้กันอยู่ดีๆอยู่แล้วเรื่องนี้โดยเป็นนายทหารรุ่นน้องของพญาพหลพลพยุหเสนาสองปีที่โรงเรียนนายร้อยทหารบก มีบทบาทสำคัญเริ่มจากเป็นแกนนำในการรัฐประหารสอง ยี่สิบมิถุนายนพศสองสี่เจ็ดหกและในการปราบกบฏ บวรเดชในปีสองสี่เจ็ดหก จนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อมานับแต่จอมพลป.ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปีสองสี่แปดหนึ่งได้มีนโยบายสร้างชาติซึ่งมีแนวโน้มไปทางลัทธิชาตินิยมเช่นออกกฎหมายคุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศ มีการสงวนอาชีพบางอย่างไว้เฉพาะคนไทยและปลูกฝังให้ประชาชนนิยมใช้สินค้าไทย ด้วยคำขวัญที่ว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญรัฐบาลจอมพลป.ได้เปลี่ยนแปลงประเพณีและวัฒนธรรมบางอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงปกครองและให้เกิดความทันสมัยเช่นประกาศให้ข้าราชการเลิกนุ่งผ้าม่วง เลิกสวมเสื้อราชปะแตนเลิกนุ่งกางเกงขายาวแทนแม้การยกเลิกบรรดาศักดิ์และยศข้าราชการพลเรือน มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยในปี สองสี่แปดสอง วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนและเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่หนึ่งเมษายน ในปี วันที่หนึ่งมกราคมทุกปีและให้สอดคล้องกับหลักสากลโดยเริ่มเปลี่ยนให้ ปีสองสี่แปดสี่ทำให้ปีสองสี่แปดสามมีเพียงเก้าเดือนอ๋อฮะ ก็คือว่ามันเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนเดือนนั้นทำให้ปีสองเออโอเคมีการสร้างชาติด้วยวัฒนธรรมใหม่โดยจัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้นเมื่อปีสองสี่แปดห้า เพื่อจัดระเบียบดำเนินการชีวิตของไทยให้เป็นรูปแบบอารยประเทศโดยประกาศรัฐนิยมฉบับต่างๆอาทิสั่งห้ามประชาชนกินหมากโดยเด็ดขาด ให้ผู้หญิงเลิกนุ่งโจงกระเบนเปลี่ยนมานุ่งผ้าถุงแทน ให้สวมหมวกสวมรองเท้าไม่ส่งเสริมศิลปะและดนตรีไทยเดิมแต่ส่งเสริมดนตรีสากลแทน โดยมีความขวัญในสมัยนั้นว่ามาลานำไทยสู่มหาอำนาจ หากผู้หญิงคนใดไม่สวมหมวกจะถูกตำรวจจับและปรับ และยังวางระเบียบจากการคำนี้แทนเป็นชื่อมาตรฐานเช่น คำพูดเนี่ยก็ใช้ฉันท่านเรามีคำสั่งให้ข้าราชการกล่าวคำสวัสดีเนื่องในโอกาสที่พบกันทุกครั้งก็เฉกเช่นปัจจุบันนะที่เจอกับใครก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการตัดตัวอักษรที่ออกเสียงซ้ำกันจึงมีการเปลี่ยนแปลงสะกดคำมากมายเช่นกระทรวงศึกษาธิการเขียนเป็น กอไก่รอเรือสระ ซอโซ่ วอแหวนงองูสอเสือสระอึก เฮ้อแล้วก็กอไก่อ๋อมันเปลี่ยนตรงนี้ฮะจาก กอไก่รอเรือ สระอะ อันนี้ถูกแล้วแต่เขาไปใส่แค่นั้นมันก็กลายเป็นคำพูดมันก็พูดได้แต่มันจะ ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันมากอะฮะเขาคือคือ จะบอกไงช่วงนั้นมันช่วงเปลี่ยนผ่านพอดีแล้วภาษาไทยกำลัง ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยมากพอการใช้นี่ก็คือ ถามว่าใช้ได้ไหมมันมันใช้ได้ มันก็อ่านรู้เรื่อง แต่เหมาะไหมมันก็เหมาะในยุคเขาแต่ถ้ามายุคเราก็จะดูแปลกๆใช่ไหมแต่ถ้าถามว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันสามารถใช้มาถึงปัจจุบันได้ไหม เฮ้ยมันน่าคิดนะ ใช้ได้อยู่หรือมั้งจริงไหม ก็เนี่ย ปัจจุบันเราเป็นกระทรวงก็เขียนกอะกรออะกระ ทอทหารรอเรือแล้วก็วงใช่ไหมแล้วเนี่ยแต่ยุคนั้นมันเขียนซอโซ่แทนแล้วก็ วอแหวนงองูซวงเลยมันมันก็ใช้ได้ฮะ แล้วก็จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย หลุดจากอำนาจหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยุติและนิยมถูกยกเลิกไปโดยปริยายอักขระวิถีภาษาไทยกลับไปใช้เดิมอีกครั้งอย่างไรก็ดี วัฒนธรรม ไทยเริ่มรับมาจากตะวันตกหลายรูปแบบในขณะนั้นยังคงอยู่ต่อมาและการมันใช้รัฐนิยม อีกต่อไปและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอันใหม่ อือหือ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองบทบาทในสงครามโลกอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสจอมพลป.ได้มีบทบาทมากในขณะนั้น จากปัญหาเรื่องการใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างไทยอินโดจีน ซึ่งอยู่ในครอบครองฝรั่งเศสมาตั้งแต่สมัยรห้า โดยฝรั่งเศสไม่ยอมตกลงเรื่องการใช้ร่องน้ำลึกและเส้นเขตแดน ในเดือนพฤศจิกายน สองสี่แปดสาม ฝรั่งเศสส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่เมืองนครพนมการรบระหว่างฝรั่งเศสกับไทยจึงเริ่มขึ้นฝรั่งเศสโจมตีไทยออกอรัญประเทศรัฐบาลจอมพลป.ส่งทหารไทยเข้าไปรบในอินโดจีนด้านเขมร แต่ในที่สุดญี่ปุ่นเสนอตัวเข้าไกล่เกลี่ยเนี่ยถ้าใครชอบสงครามจะชอบตอนนี้ ก็คือแบบว่าชอบเรื่องของสงครามประวัติศาสตร์ history พวกสงคราม war อะไรเงี้ยก็อาจจะชอบอันนี้ จงมีการส่งผู้แทน ไปลงนามอนุสัญญาโตเกียวเมื่อเก้าพฤศจิกาเฮ้ยขออภัยฮะเมื่อเก้าพฤษภาคมสองสี่แปดสี่ในครั้งนั้นไทยได้ดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงคืนรวมทั้งได้ทางใต้ของไอ้นี่ปากเซ หรือแขวงจำปาสักและดินแดนเขมรที่เสียไปฝรั่งเศส ไปเมื่อสองสี่ห้าศูนย์กลับด้วยดี และในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่แปดสี่พลเอกพญาพหลพลเสนาได้วางศิลาฤกษ์ก่อตั้งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน ระลึกถึงชัยชนะของไทยต่อฝรั่งเศส และหนึ่งปีต่อมาจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้กระทำพิธีเปิดเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่แปดห้า อือฮึ คือสิ่งที่ ถ้า <laughs> เราสังเกตได้เนี่ย คือจอมพลป.จะทำอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนมากจะไปวางหลักปักฐานวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนตลอด เพราะว่าอาจจะเป็นให้สอดคล้องกับวันปฏิวัติสยามอะไรเงี้ย วันที่คณะราษฎรได้ก่อการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ประชาธิปไตยอะไรเงี้ย อือฮึ อือฮึ แล้วก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย จอมพลป.ในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการประคับประคองประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตได้หลายประการ มีการบอกเล่าว่าท่านขอพระราชทานยศจอมพลให้กับตนเองนะ เพราะท่านต้องการอะไรนะ ให้สงครามผ่านพ้นวิกฤตไปโดยอำนาจของตัวเองอะไรเงี้ย มีการบอกเล่าว่าท่านขอพระราชทานยศจอมพลป.ให้กับตัวเอง อือฮึ หลังสงครามโลกสงบแล้วเนี่ย ท่านต้องติดคุก เพราะถูกไต่สวนว่าเป็นอาชญากรสงคราม เนี่ยฮะ เป็นประวัติศาสตร์เลย เป็นนายกคนเดียวเลย ที่เคยติดคุกของไทย คุณเคยเห็นนายกคนไหนติดคุกวะ เนี่ยแหละจอมพลป.ติดคุก ก็อยู่ในคุกระยะหนึ่ง ตามพรบอาชญากรรมที่สงครามไทยประกาศใช้เป็นกฎหมายหลังสงครามโลก มีผู้วิเคราะห์ว่าส่วนหนึ่งเพื่อมิให้ต้องส่งตัวผู้นำรัฐบาลทหารไทยในยุคนั้นไปให้ศาลอาชญากรรมสงครามประเทศสัมพันธมิตร ที่ตั้งขึ้นในโตเกียวพิพากษา แต่ให้ศาลไทยเป็นผู้พิพากษาแทน อ๋อ ก็เลยให้ติดคุกไว้ที่นี่ ถ้าไปนู่นอาจจะแบบมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรกว่านี้ อย่างไรก็ดีศาลไทยได้พิจารณาเห็นว่า กฎหมายย่อมไม่มีผลย้อนหลัง จึงปล่อยตัวจอมพลป.ให้เป็นอิสระ หลังจากนั้นท่านก็ได้ประกาศยุติบทบาททางการเมืองกลับไปอยู่บ้านที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเลย อืม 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 แต่แล้วความผกผันทางการเมืองก็ สองสี่เก้าหนึ่ง ท่านก็ได้หวนกลับมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจากการทำรัฐประหารของไอ้เนี่ยฮะ อ่า เขาชื่ออะไร พันพันโทผินชุนวันใช่ไหม หรือว่าจอมพลผินชุนวันเนี่ยแหละ กลุ่มนายทหารนับถือท่านอยู่ คราวนี้ดำรงตำแหน่งยาวนาน เก้า ปี ผ่านวิกฤตและเหตุการณ์กบฏจึงเกือบเอาชนะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้ง ขออภัยเมื่อกี้ชนะมันไม่ใช่ ก็ต้องเขาเรียกว่าไม่ชนะเลย ชนะอะไรชนะ แต่เกือบเอาชีวิตไม่รอดอะไรเงี้ย แล้วก็เช่นกบฏเสนาธิการ กบฏวังหลวง กบฏแมนฮัตตัน รวมทั้งเคยยึดอำนาจตัวเองด้วย จึงได้รับฉายาในช่วงไม่หลุดพ้นจากอำนาจว่านายกตลอดกาล อ๋อ ก็คือเป็นมานาน เป็นมาตั้งแต่สองสี่แปดกว่าถึงสองสี่เก้า มันก็นานเหมือนกันนะ นานกว่าทุกคนเลย จอมพลป.พิบูลสงครามได้รับฉายาว่า จอมพลกระดูกเหล็ก เพราะมีชีวิตทางการเมืองอย่างเหลือเชื่อ เคยถูกลอบสังหารมาสามครั้ง ก็รอดชีวิตมาได้ทุกครั้ง แม้กระทั่งในเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน ท่านถูกจี้ลงเรือศรีอยุธยา ถูกทิ้งระเบิดผ่านเตียงที่ท่านนอนอยู่อย่างเฉียดฉิว ทั้งที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนับร้อยจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งเมื่อการเมืองของท่าน ในเย็นวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย อือฮึก็คือว่าโดนรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมาเล่าต่อ ก็คือต้องมาไอ้นี่ดีกว่ามาเรื่องที่มันไอ้นี่บ้างดีกว่าที่มันเป็น the best จนถึงวันนี้ผัดไทยอร่อยป่ะ อร่อยก็มาฟัง ผัดไทยสูตรสมัยจอมพลป.นำเส้นจันทร์มาผัด ใส่เต้าหู้กุ้งแห้งกระเทียมแล้วตอกไข่ลงไปจำไว้จำสูตรไว้เพื่อไปทำจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกพริกป่นถั่วป่นและจัดจานรับประทานด้วยถั่วงอก เราเราไม่เห็นใช่ไหมยุคปัจจุบันเขาจะจัดด้วยถั่วงอกแต่นี่เขา เขาเอาไปจัดรอบๆถั่วรอบๆจานใช่ไหมแล้วข้างในมันเป็นผัดไทยแต่นี่มันคละเคล้ากันไป มันผัดก็ใส่กันไปอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นผลผลิตจากนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนปลูกกินเองของรัฐบาลยุคนั้นมีข้อสังเกตว่าผัดไทยสมัยจอมพลป.ของแท้ต้องห้ามใส่เนื้อหมูแต่ปัจจุบันแม่งก็ใส่หมด เนื่องจากการใส่เนื้อหมูเป็นสูตรอาหารของจีนอ่ะฮะแม้ผัดไทยจะแพร่หลายเป็นอาหารรักชาติในสมัยนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจอมพลป.เป็นผู้คิดค้นผัดไทยขึ้นมาตามคำยืนยันของจิรวัฒน์พิบูลสงครามบุตรีของจอมพลป.นั้น ก็คือคุณคุณป้าจีอะไร เขาบอกว่าเพียงแต่จอมพลป.ส่งเสริมให้คนไทยกินก๋วยเตี๋ยวมากขึ้นก็เท่านั้นเองตามนโยบายเศรษฐกิจแบบไทยทำไทยใช้ไทยเจริญอะไรอย่างนี้ โดยมีคำปราศัยของนายกรัฐมนตรีสองสี่แปดหกว่าอยากให้พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว ให้ทั่วกันเพราะก๋วยเตี๋ยวมีประโยชน์ต่อร่างกายมีรสเปรี้ยวเค็มหวานพร้อมทำได้เองในประเทศไทยหากพี่น้องชาวไทยกินก๋วยเตี๋ยวคนละหนึ่งชามต่อวันวันหนึ่งจะมีคนกินก๋วยเตี๋ยวสิบแปดล้านชาม คือคนไทยเมื่อก่อนมีสิบแปดล้านคนปัจจุบันนี้เจ็ดสิบกว่า ตกลงวันหนึ่งค่าก๋วยเตี๋ยวของชาติไทยหนึ่งวันเท่ากับเก้าสิบล้านสตางค์เท่ากับเก้าแสนบาท เป็นจำนวนเงินหมุนเวียนมากพอใช้ เงินเก้าแสนบาทนั้นก็จะไหลสู่ชาวไร่ชาวนาชาวทะเลทั่วกันไม่ตกไปอยู่ในมือใครคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวอืมมีเหตุมีผล มาฮะ มาในเรื่องนี้บ้าง ในปีสองสี่แปดสามเออทำไมทำทำลายย้อนวะแต่ก็เถอะมันเป็นเรื่อง มีนโยบายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสังคมสากลอือฮึ โดยเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ขัดกับหลักพุทธอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเขาอาจจะทำอะไรนิคมเหมือนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยแต่ก็ถูกตีตกไปเพราะบอกว่าพระเนี่ยต้องอยู่รอบประเทศนะไม่ใช่ไปอยู่กระจุกที่เดียวแล้วคนจะใส่บาตรยังไงล่ะอะไรประมาณนั้นมาถึงเรื่องสุดท้ายที่เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อก็คือวันที่สิบหกกันยาเนี่ยคือลี้ภัยของจอมพลปเนี่ยก็คือโดนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ รัฐประหารจอมพลปเนี่ยก็ได้ลี้ภัยออกนอกประเทศไปทางเส้นทางกรุงเทพ <coughs> มายังจังหวัดตราดเดินทางลี้ภัยนอกประเทศไปเกาะกงของกัมพูชาและเดินทางไปพำนักอาศัยจนกระทั่งเสียชีวิตเส้นทางการลี้ภัยของจอมพลปนั้นเริ่มเดินทางจากกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงอำเภอแหลมจังหวัดตากวันที่สิบเจ็ดอ่าฮะ จังหวัดแหลมงอบเอออำเภอแหลมงอบจังหวัดตากวันที่สิบเจ็ดเมื่อสองพันห้าร้อย ที่เป็นการบ้านสองพันห้าร้อย ก็คือโดยมีคณะร่วมเดินทางสี่คนคือพลตรีบุญศักดิ์วรรณมาศ นายทหารคนสนิท นายฉายวิโรจน์สิริ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีพลเอกชุมพลโลหะชาระ นายตำรวจติดตามนายกรัฐมนตรีและจอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อถึงอำเภอแหลมงอบคณะผู้ติดตามเพียงสามคนโดยพลตรีบุญศักดิ์วรรณมาศเป็นผู้ขับรถ กลับกรุงเทพ เมื่อคณะจอมพลป.พิบูลสงครามมาถึงจังหวัดตราด ได้เตรียมเดินทางไปเกาะกงจุดแรกที่คิดลงเรือคือท่าเรือบ้านท่าเรือจ้าง บริเวณแม่น้ำตราด แต่บังคับนายฉายวิโรจน์สิริ ได้พบกับนายออมรัตนเพียรเพื่อนเก่าได้แนะนำให้ไปใช้ท่าเรือแหลมงอบซึ่งสะดวกและรวดเร็วกว่าบ้านเมืองเรือจาง จึงมีผู้นำทางแหลมงอบสองคน ก็คือ จ่าสิบตรีเฉลิมชัยเชียงเอม ตำรวจน้ำแหลมงอบ เป็นผู้นำทางการเรือแหลมงอบและมีนายประเสริฐสิริเป็นผู้นำทาง หาดเล็ก ถึงเกาะกงคณะจอมพลป.พิบูลสงครามเดินทางจากท่าเรือโปเฮงอำเภอแหลมงอบ โดยมีจ่าสิบตรีเฉลิมเชียงเชมเอม เป็นผู้นำทาง เดินทางในวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ถึงเกาะไม้ซี่ใหญ่แวะเปลี่ยนเรือที่ท่าเรือเจ๊กจือ ได้เรือประสิทธิ์มงคล ของนายขวัญชัย มีจำนวนคนเจ็ดคนประกอบด้วยจอมพลป.นายฉาย ชุมพลเฉลิมและอีกสามคนก็คือลูกเรืออะไรเงี้ย ใช้ไม้ซี่ใหญ่สามโมงเย็นมุ่งสู่เกาะกง เดินทางมาได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเจอคลื่นใหญ่และฝนตกหนัก เฉลิมจึงบอกว่ามหาดเล็กเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาก็มาถึง นายประเสริฐสิริบุตรชายผู้ใหญ่โพเขาก็บอกว่าจึงพาคณะออกเดินทางสู่บ้านแหลม ด่านแล่น เรือแล่ฝั่งออกจาก ดินแดนไทย ด้านหาดเล็กเกาะกงของกัมพูชา ผ่านแหลมโอบ ยามเกาะยอปากคลองสนามควาย บ้านสวนมะพร้าวบันทึกการเดินทางจอมพลป.จังหวัดตากเกาะกงนี้ช่วยทำให้ประวัติศาสตร์ชีวิตของผู้นำทางการเมืองคนสำคัญคนหนึ่งมีความชัดเจนต่อเนื่องมากขึ้น รวมทั้งความสำคัญจังหวัดตราด ในลักษณะที่เป็นเมืองสำคัญชายแดนเปรียบเสมือนประตูที่เปิดสู่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีเส้นทางทะลุเชื่อมกันอย่างสะดวกซึ่งบุคคลสำคัญได้ใช้เป็นเส้นทางลี้ภัยทางการเมืองนอกประเทศ ขันมาตั้งครั้งอดีต อืม นี่คือเส้นทางการลี้ภัยของจอมพลป.ผมอ่านจะจะไม่ค่อยปฏิปต่อเพราะว่า ตัวหนังสือมันยึกยึกยือยือไงไม่รู้ ผมพอพอไปอ่านปุ๊บมัน มันมันมันเดี๋ยวคนนึงบอกคนนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นขออภัยด้วย แล้วก็เส้นทางหลังการลี้ภัยได้ชื่อว่าพิบูลสัง ก็คือว่า จากปากของบุตรีอย่างเงี้ยบุตรีของเขาเนี่ยก็คือบันทึกไว้ว่าระหว่างมีชีวิตว่างๆอยู่ในเขมร เราก็คือจอมพลป.และผู้หญิงละเอียดเนี่ยท่านผู้หญิงละเอียด ก็คือแม่ของ เขาแม่พ่อของเขาเนี่ยก็คือว่าก็หยิบอัลบั้มภาพเมืองต่างๆมาดูกัน ก็สุดที่จะตกลงใจว่าไปญี่ปุ่นจะเหมาะสุดในการใช้ชีวิตบั้นปลายมากกว่าที่อื่นแต่เมื่อทูตญี่ปุ่นกัมพูชาตกลงจะเดินทางทันที จอมพลป.ถึงญี่ปุ่นในวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยและได้รับความเอื้อเฟื้อจากนายวาตะ วาตะ วาดะเออฮะประธานบริษัทมารุเซนออยล์จำกัดให้พักอยู่ในบ้านย่านชินกุกุ กลางโตเกียววาดะเล่าเหตุผลในการช่วยจอมพลป.ว่า เพราะเคยเป็นอาคันตุกะที่ญี่ปุ่นคราวนี้ลี้ภัยมาไม่มีที่พึ่งเห็นอกเห็นใจอย่างมากเลยเสนอบ้านพักที่โตเกียวหลังหนึ่ง ให้เป็นที่พำนักของท่าน พร้อมด้วยรถนั่งอีกหนึ่งคันสำหรับใช้ประจำ เป็นธรรมดาที่ต้องตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณที่จริงรัฐบาลญี่ปุ่นควรช่วยเหลือแต่เนื่องจากมีปัญหาต่างๆข้าพเจ้าจึงขอรับหน้าที่แทนอือฮึ พระคุณที่วาตะกล่าวก็คือว่าการยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพสงครามโลกที่สองทำให้ทหารญี่ปุ่นจำนวนมากไม่ต้องเสียชีวิตคนญี่ปุ่นจึงรู้สึกเรียกจอมพลป.ด้วยความนับถือว่าพิบูลสั่ง และเด็กชาวญี่ปุ่นในละแวกบ้านก็ทราบว่านี่คือจอมพลที่แสดงความคารวะ บ้างก็มาขอลายเซ็น จอมพลป.เล่าชีวิตประจำให้สื่อบางกอกไทม์ฟัง เขาบอกว่าผมมาตื่นตอนแปดโมงดื่มน้ำส้มเสร็จแล้วฟังวิทยุ อ่านหนังสือเขียนจดหมายถึงบ้าน สิบสามนาฬิกา อาหารกลางวันก็มา บ้างก็ไปดูภาพยนตร์บ้างก็ไปเล่นกอล์ฟ บ้างคราวเดินทางทัศนาจร พักตามโรงแรมนอกโตเกียว ประจำผมทำประจำและคือ และนี่คือบัญชีคิดรายจ่ายประจำวันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเวลานี้ เป็นนักฟังหนังสือเขียนมาแก้คำฟ้องบ้างและจากคำบอกเล่าคนรอบข้างนี้จอมพลป.ยังใช้เวลาทำสวนหย่อม เรียนภาษาญี่ปุ่นบางครั้งก็ขับรถไปเที่ยวตามที่ต่างๆระหว่างพำนักในที่ญี่ปุ่นจอมพลป.ไปต่างประเทศสองครั้ง ครั้งแรกไปแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ท่องเที่ยวอยู่หลายเดือนก่อนจะกลับญี่ปุ่น ครั้งที่สองไปสักการะเวชสถานพุทธอุปอินเดียอย่างไรก็ตามการบวชครั้งนี้ผิดจากจอมพลที่คิด แวะกลับไปจำพรรษาที่เมืองไทยแต่ยกเลิกเมื่อได้คำตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลจากพลสฤษดิ์ว่า คือเขามีความคิดว่าจะกลับไปจำพรรษาที่ไทย แต่จอมพลสฤษดิ์ก็ได้ต่อต้านและบอกว่า อะไร สำหรับผมและจอมพลปเนี่ยไม่มีอะไร แต่ไม่แน่ใจว่าพรรคพวกที่ใกล้ชิดของท่าน จะไม่ถือโอกาสแห่กันไปแบกท่านขึ้นบนหลังเลยเมื่อเมื่อแปดพฤศจิกายน ถ้าท่านเข้ามาผมจำเป็นต้องจับ เออ ช่วงนี้คำบอกเล่าของท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ก็ได้บอกว่า หลังลาสิกขากับญี่ปุ่นจอมพลป.จึงซื้อบ้านที่เมืองกาซาอินะ ห่างจากโตเกียวออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้สามสิบกิโลเมตรใช้ชีวิตอย่างสงบอย่างไรก็ตามฐานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองก็ถูกตอกย้ำในหลายโอกาสอาทิ สองพันห้าร้อยหก เมื่อบุคคลประจำประเทศไทยไปเยือนญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นก็ขอให้จอมพลป.เดินทางไปตากอากาศ นอกจากเสียโดยจะออกค่าใช้จ่ายให้เรื่องนี้จอมพลป.เขียนจดหมายถึงลูกชายว่า เราไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องอะไรที่ควรทำตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อไป อือฮึ ปี สองพันห้าร้อยหก สองพัน สองพันห้าร้อยหก สุขภาพจอมพลป.เริ่มทรุดโทรมลง เมื่อต้องตัดถุงน้ำดีและเจอหินสโตนนิ่วก็คือนิ่วคือหินสโตนก้อนใหญ่ เท่าปลายนิ้วก้อยรวมสองร้อยเม็ดมีแผลผ่าตัดยาวตั้งแต่หน้าอก จนถึงสะดือโอ้โห ต้องพักฟื้นพักใหญ่สุขภาพจึงกลับมาแข็งแรง สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยเจ็ด จิรวัฒน์ก็บอกว่า ไปซื้อกับข้าวมา ท่านก็ลุกขึ้นได้บ้าง พร้อมกับบ่นว่าเจ็บหน้าอก ซึ่งท่านก็เคยบ่นอยู่แล้วเมื่อท่านผู้หญิงละเอียดไปดูก็พบว่า จอมพลป.ยืนรับประทานยาอยู่ก่อนจะขอลงตัวเดิน ผ่อนคลายในสวนแล้วกลับขึ้นไปฉาย ไฟตรงหน้าอก ถึงตอนนี้ท่านหญิงละเอียดตัดสินใจเรียกหมอเมื่อหมอมาจึงนำตัวส่งพยาบาลทว่าหมอที่โรงพยาบาลก็กำลัง ติดการผ่าตัดอยู่ในห้องอีก แล้วบอกให้ วัดหัวใจคุณพ่อด้วยคาร์ดิโอแกรมว่าไว้ถึงตอนนี้ เพื่อนบ้านสองคนมาช่วยพยาบาลจอมพลป.ถูกนำ พัก ฉันรู้สึกจะเป็น heart attack หัวใจจะวายจอมพลป.กล่าว คุณผู้หญิงละเอียดก็บอกไม่จริงไม่จริงอย่าพูดอย่างนั้น แต่จอมพลป.ก็พูดหลังเสียใจหลังสิ้นใจก็คือ เธอความตายคือความสุขนะก่อนสิ้นใจในวัยหกสิบเจ็ดปีคำกล่าวของจอมพลป.ทิ้งท้าย นี่คือคำกล่าวที่จอมพลป.เคยพูดไว้เป็นวาทะก็คือว่าผมไม่เคยร่ำเรียน มาทางเศรษฐกิจดอก แต่ผมมีหลักการที่ได้มาจากการร่ำเรียนทางวิชาทหารรักชาติรักประชาชนนั้นประการหนึ่งซื่อสัตย์ต่อบ้านเมืองเป็นอีกประการหนึ่งผสมกับประสบการณ์ และเสียงประชาชนคุณสังเกตประชาธิปไตยช่วงสุดท้ายที่ผมหรือเปล่า เสรีภาพในการพูดอย่างเช่นพวกนักไฮปาร์คก็ทำกันที่สนามหลวงข้างทำเนียบเคยปรากฏมาก่อนบ้างไหมผมถูกสฤษดิ์เขาทับทำรัฐประหาร ก็เพราะผู้สันทัด ก็เพราะเหตุใดผู้สันทัดกรณีก็ย่อมรู้ตัวหนังสือยุกยิกผมอ่านไม่รู้เรื่อง ผมถูกสฤษดิ์เขาทำรัฐประหารเพราะเหตุใดผู้สันทัดก็ย่อมรู้ก็คือว่าจอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารเขาเพราะเรื่องอะไรก็ก็ย่อมรู้กันดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกเรื่องก็คือ การเมืองมันลึกลับซับซ้อนแค่ไหนการที่คณะราษฎรทำการปฏิวัตินำประชาธิปไตยสู่ประชาชนนั้น แม้จะเป็นความสำเร็จก็ตามแต่เราก็ต้องยอมรับว่าคณะเราส่วนใหญ่ยังมีฐานะเป็นไก่อ่อนสอนหัดอยู่ เราจึงถูกมรสุมซัดเอาถึงขั้นเพแตกแพแตก คณะราษฎรจึงถูกแบ่งแยกออกเป็นฝักฝ่าย ผู้ที่พอจะถือเจนจัดหน่อยก็มีท่านอาจารย์นี่แหละ เพราะแนวที่ท่านร่ำเรียนศึกษาปูลาดไว้ผมเองก็เรียนมาทางทหารสมาชิกส่วนอื่นก็มาจากเงื่อนไขทางสังคมที่แตกต่างกัน เราร่วมงานกันได้ก็เพราะความรักระหว่างเพื่อนฝูงโดยแท้มันอาจจะเป็นทฤษฎีแปลกใหม่ ไม่ซ้ำแบบใครแต่คณะเราก็ได้ปฏิวัติจนทำการสำเร็จ ผมต้องกลับกรุงเทพเร็วๆนี่แหละ ผมจะไปสานต่อประชาธิปไตยและงานที่ทำค้างอยู่ไม่ว่าจะอุปสรรคแค่ไหนผมจะให้คุณดูด้วยตาว่าถ้าผมกลับกรุงเทพเขาจะกล้าจับผมขังไหม หรือจะตั้งแถวรับยาวเหยียดก็คือว่าก่อนพูดเนี่ย ก่อนที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดไว้แล้วความตั้งใจของเขาคือกลับไปมีอำนาจกลับไปสานต่อประชาธิปไตยแต่เสียดายเขาสิ้นใจก่อน <laughs> แต่ด้วยเหตุอะไรผู้สันทัดก็ย่อมดีก็ย่อมรู้ดีว่าเขาสิ้นใจเพราะอะไร เนาะ <laughs> แล้วว่าผมสรรเสริญจอมพลป.มากแล้วกัน และนี่คือไตรภาคสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงจอมพลป.ก็ได้พูดไปหมดแล้วในยี่สิบเจ็ดนาทีสิบเก้าวิยี่สิบวินี่แหละสวัสดีครับ รักและเคารพจอมพลป.